ไม่ต้องจับเลย ขวดหนึ่งขวดหนึ่งไม่ข้างไม่ข้าง
หวานเจี๊ยบเลย
คือเราไม่ได้ชั้นในไงเธอเราก็ไม่รู้จะกินทำไม
หวานเลยเหรอ
ได้เชื่อว่า
ใครทำของใคร
กินได้
สวัสดีค่ะ กางเกงสี่ห้าส่วน หรือกางเกงคาปิของผู้หญิงนะพี่จ๋า พันห้าราคาเดิมจ้า ใครจะเอารีวิวรับได้ใครจะเอารูปใหม่สั่งได้เหมือนเดิมจ้ามีเยอะมาก มาป้ายธงจ้าตีลังกาละหนึ่งจ้าโอเค พันห้ามีประมาณหนึ่งร้อยตัวค่ะลูกค้าราคาถูกถูก ตกตัวละสิบห้าบาทอุ้ยถูกที่สุดแล้วค่ะนี่ เบื่อแสงกลางวันมากเลย ใครรับพิมพ์รับมานะคะลูกค้าส่งวันนี้ไซส์กำลังดีประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบแปด บวกลบจ้าของคุณผู้หญิงนะคะ ของแม่บ้านนะคะ โอ้โหแก๊ปค่ะตัวนี้ ลูกค้าสีจริงสวยนะแต่อันนี้มันเป็นเหมือนแบบ แสงมัน แสงมันแปลกๆไงไม่รู้ ใครเคยขายนะคะลูกค้ารู้อยู่แล้วนะรุ่นนี้งานสวยนะคะแล้วก็ถูกมากๆนะ ขายดีมีกำไรทุกคนที่ซื้อไปนะคะ แนะนำให้เอาไปรีดนิดนึงจะได้สวยๆว้าวรีวายค่ะ มีแบรนด์ให้ลุ้นด้วยนะลูกค้างานราคาเนี้ยไม่ใช่งานหางนะไม่ใช่แบบคัดหัวออกแล้วเหลือแต่หางแล้วเอามาขายไม่ใช่นะคะได้ทั้งกระสอบนะรีวายอีกแล้วเห็นไหม เป็นงานยกก้อนนะคะลูกค้าแต่ราคาโปรเพราะว่าของเราเยอะ ปกติเราขายอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย นะ วันนี้รีวิว mini dress mini dress ไม่มีนะคุณพี่มีแต่เดรสรวมนะคะมีแต่เดรสรวมแฟชั่นถ้า mini dress เลยไม่มีนะเดรสสั้นล้วนไม่มีนะคะมีแต่รวมนะ มีแต่รวมสั้นรวมยาวเลยค่ะคุณพี่แต่เป็นไซส์ปกติ
ไอ้คอตตอนนกแก้วยัง
cotton รีวิว รีวายอีกแล้วทุกคนเห็นไหมพันห้าแต่คุณได้แบบแบรนด์ด้วยนะมีแบรนด์ให้ลุ้นด้วยนะจ๊ะ ถ้าอยากได้งานอื่นที่เราไม่ได้เปิดรีวิวก็ทักน้องแอดมินเลยนะพี่ไม่ต้องรอแบบไม่ต้องรอเปิดรีวิวแล้วค่อยสั่งนะคืองานทุกงานเนี่ยพี่สามารถสั่งได้เลยนะคะไม่ต้องรอรีวิวเลย ของมีในสต็อกแบบพร้อมส่งเลยนะคะ อุ้ยขอบคุณค่ะคุณพี่ มีแบรนด์เยอะทุกกระสอบพี่เขาขายประจำเนาะ <coughs> คนขายประจำจะรู้เลยนะคะงานดีคุ้มราคาแบบถูกกำไร แน่นๆนะคะลูกค้าราคานี้ ใครไม่เคยขายอยากลองลองไปเลยอ่ะพี่ฟ้าฟิลขอบคุณค่ะพี่ฟ้าฟิลรับ กราบขอบพระคุณค่ะพี่ๆท่านอื่นสามารถสั่งกระสอบใหม่ได้นะคะสวยๆเหมือนกันเลยแชปค่ะตัวนี้ งานโรงงานเดียวกันงานป้ายเดียวกันนะคะสามารถสั่งกันเข้ามาได้เลยมีสต็อกเยอะมากๆนะคะ แอโรพอสเทล ฝากรีดไม่ได้มีฝากรีดเลยค่ะคุณพี่ขออภัยด้วยนะคะ ไม่มีรีดเลย ลีค่ะ สุราษฎร์ปกติค่าส่งก็จะประมาณสองร้อยบาทนะพี่ ลีค่ะ ถ้าขึ้นก็อาจจะขึ้นนิดๆหน่อยๆแต่จริงๆสุราษฎร์ยังยังไม่ได้แจ้งนะยังไม่มีแจ้งอัพ
โอ้น้ำมันเขาขึ้นอ่ะมันขึ้นอ่ะ
เออแต่คือ อย่างที่เราเห็นเห็นกันพี่ค่าน้ำมัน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 สูงจริงๆนะคะ ถ้าที่ไหนแบบ ค่าขนส่งขึ้นนิดนึงก็น่าจะเป็นที่ราคาน้ำมันนะพี่
ที่ที่มาส่งนี่ยังบอกว่า
ป้ายห้อยอีกแล้ว
จะบอกเจ๊จะขึ้นค่าส่งก็ไม่กล้า
ใคร
ที่คนที่มาส่ง หกล้อ
อ๋อ
เขาบอกโอ้โห ผมไป
ค่าน้ำมันเนาะแก๊ปค่ะ
ผมไปเอาไม่ได้เลยเพราะ น้ำมันไม่คุ้ม
น้ำมันมัน สาหัสสากันจริงๆ ใครสนใจ กางเกงรุ่นนี้ออเดอร์ได้เลยรีวายอีกแล้วมีเยอะนะคะสินค้ามีสต็อกพร้อมส่งที่โกดังเลยโอนปุ๊บส่งปั๊บเลยนะจ๊ะไม่ต้องรอ สีเข้มๆก็มีนะคะ ไป ขายกันได้เลยพี่ต้นทุนสิบห้าบาทขายยังไงก็กำไรรีวายอีกแล้วดูสิรีวายกี่ตัวเข้าไปแล้วเธอ โอ้พันห้าก็แบบ ปังอะลูกค้า ขายดีมีกำไรแน่นอนนะคะ ราคาก็ถูกถูกสินค้าดีราคาถูกก็ต้องรุ่นนี้เลย เขาจะเปลี่ยนออเดอร์มั้งเห็นปะ แต่โอนมาแล้วนะไอ้ห้าลูกอ่ะคือโอนมาแล้วแต่จะ แก๊ปจ้าตัวนี้เห็นไหม ลูกค้ามีแบรนด์ให้ลุ้นใครจะออเดอร์ของออเดอร์มาเลยวันนี้เราจะส่งของกันแล้วนะคะแพ็คไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับยอดโอนที่โอนกันแล้วใครจะเพิ่มเติมรีบโอนเลย อุ้ยน่ารักจัง อันนี้ไม่ใช่สีตกนะพี่ตรงเมื่อกี้มันเป็นสีแบบ เป็นสีเขาอะเนี่ย เขาแต่งสีเออเขาแต่งสีแบบ สีเหมือนท้องฟ้าสีเหมือนเมฆอะ ไซส์กำลังดีนะคะขายง่าย ค้าต้นทุนถูกแบบนี้นะคะเราเอาไปขายเท่าไหร่ก็ได้ ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องเครียดพี่ขายแป๊บเดียวก็คืนทุนแล้วนะคะที่เหลือก็กำไรแล้วเนาะ ใครอยากซื้ออยากลองนะคะทักข้อความได้เลย อาจจะเห็นมันยับยับยังไม่ค่อยเห็นทรงเท่าไหร่เพราะว่าเรา แกะจากกระสอบสดๆเลยนะคะ ยังไม่ได้ผ่านการรีดนะยิ่งรีดยิ่งสวยนะลูกค้า ไปรีดหน่อยเด้อ รีดแล้วมันจะได้ราคาดีเนี่ยรีวายอีกแล้วเห็นปะ พวกรีวายเนี่ยลูกค้าได้ราคาสูงกว่าตัวอื่นนะคะ เอาไปแยกทำกันได้เลย ลัคกี้แบนตัวนี้โอ้ใหม่ๆเลยป้ายห้อย บางตัวยังไม่ได้ใส่ลูกค้า เรารีวิวกันให้เห็นเห็นทุกตัวนะคะ แบรนด์ล็อก เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยลูกค้าไม่เยอะงานนี้นะคะ ไม่มีขาดทุนเลย ลูกค้าขายกำไรดีทุกคน เนี่ยสีสดสดเข้มๆบางคนขายแปดสิบนะลูกค้าลูกค้าประจำหนูขายแปดสิบนะ ตัวสวยๆขายแปดสิบตัวไม่สวยขายห้าสิบกำไรนะคะคน แต่ต้องรีดนะถ้ายับยับแบบนี้มันยังแบบดูดูอัพราคาไม่ได้นะลูกค้าต้องรีดนะ โอเค ยกเลย มาดูกันนะคะ
พี่ฟ้าฟิลได้
เออเออเออพี่ฟ้าฟิล
กลับด้านอยู่เลย
เอเล กับหัวเนี่ย ป้ายธงค่ะ โอเค นี่นะ พันห้าแต่ลูกค้าสามารถลุ้นแบรนด์ได้อีกต่างหากนะคะ ไม่ผ่านการคัดไม่ได้คัดหัวแล้วเหลือแต่หางแต่อย่างใดสำหรับราคาพันห้าเราก็ให้ทั้งลูกค่ะ แคปมา ยีนขายาวผู้หญิงมีค่ะหนึ่งพันแปดร้อยบาท ยีนขายาวผู้หญิงมีหนึ่งพันแปดร้อยบาททักแชทนะลูกค้า อ่ะใครจะเอาแคปหน้าจอนะคะรุ่นนี้ทักน้องแอดมินได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ